อาคารที่ใส่ใจในการออกแบบ ลดการใช้พลังงาน น้ำ และวัสดุสิ้นเปลือง จะสามารถลดการใช้ Operational Carbon ไปพร้อมกันได้ คอร์สนี้มีชื่อว่า เทคนิคคำนวณอาคารคาร์บอนต่ำ วิเคราะห์ครบจบทั้งวงจร Low-Carbon Building: A Comprehensive Embodied and Operational Carbon Calculation สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อรองศาสตราจารย์ ดร.ชนิกานต์ ยิ้มประยูร ดิฉันเชื่อว่าการที่วงการอาคารและการก่อสร้าง หันมาสนใจเรื่องคาร์บอน จะสามารถช่วยให้สิ่งแวดล้อมของโลกเราดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ โครงสร้างคาร์บอนในช่วงของการใช้งานอาคารเนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมด 7 ส่วนนะคะ ในส่วนของ B1 ถึง B5 จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานอาคาร ส่วนของ B6 กับ B7 เนี่ยจะเป็นเรื่องของพลังงานแล้วก็น้ำที่ใช้ระหว่างที่เรามีการ operate อาคารนะคะสำหรับ B1 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้งานอาคารอาจจะทำให้เกิดการสึกหรออะไรต่างๆนะคะ B2 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษานะคะ B3 จะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมเมื่อเกิดการเสียหายนะคะ B4 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็ B5 เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับปรุง เช่นเรามีการ ทำ interior ของอาคารใหม่เนี่ยเป็นต้นนะคะสำหรับ B6 เนี่ยจะเป็นการใช้พลังงานตลอดช่วงของการใช้งานอาคารนะคะแล้วก็ B7 เนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้น้ำตลอดช่วงของการใช้งานอาคารค่ะ สำหรับอาคารที่ใช้ Passive Design นะคะ อย่างเช่น การใช้ธรรมชาติในการออกแบบนะคะ การใช้ลมธรรมชาติ การใช้แสงธรรมชาติ หรือการออกแบบอาคารให้ มีการป้องกันความร้อนโดยใช้วัสดุต่างๆนะคะ มีปริมาณกระจกน้อย มีการใช้ฉนวนเนี่ย มันก็สามารถทำให้มีการลดการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ถ้าเกิดอาคารที่ ออกแบบใช้ Passive Design ไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ย เราจะไปลดทีหลังเนี่ยอันนี้ยากนะคะ สำหรับอาคารในประเทศไทยเนี่ยเราใช้พลังงานไฟฟ้าในอาคารนะคะ ซึ่งไฟฟ้าในประเทศไทยผลิตจากเชื้อเพลิงฟอสซิล มันจะทำให้เกิดคาร์บอนในบรรยากาศ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยเป็นพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนได้นะคะ ก็จะสามารถลดการใช้คาร์บอนนะคะ การก่อให้เกิดคาร์บอนขึ้นไปได้จำนวนมหาศาล การใช้วัสดุที่คงสภาพสูงๆนะคะ ก็คือวัสดุที่มีความทนทาน ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดการเปลี่ยนหรือว่าการซ่อมแซมวัสดุนะคะในระยะยาวเนี่ยก็จะสามารถลดตัว operational carbon ของอาคารลงได้ค่ะ การคำนวณ operational carbon นะคะ มีขอบเขตในการคำนวณตาม ISO 14040 เช่นเดียวกันนะคะ ในคอร์สเราเนี่ยก็จะมีการสอนเรื่องนี้ด้วยลง detail นะคะ ท่านจะสามารถคำนวณตัวนี้ได้นะคะ หลังจากคำนวณแล้วเราจะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะคะ ไปเป็นค่าของคาร์บอนนะคะ หรืออาจจะเป็น greenhouse gas นะคะ แล้วก็ทำรายงานต่อไป คุณจะได้เรียนรู้การคำนวณ operational carbon อย่างเป็นระบบ คุณจะได้เรียนรู้กลยุทธ์ในการลด operational carbon จากการออกแบบอาคารพลังงานต่ำ ใช้ทรัพยากรและการบำรุงรักษาที่ต่ำ ช่วยลดคาร์บอนลงได้ ถ้าคุณกำลังหาทางควบคุมคาร์บอนจากงานอาคารหรือองค์กรของคุณ คอร์สนี้จะช่วยให้คุณสามารถประเมินคาร์บอนที่เกิดขึ้นหลังการก่อสร้าง และช่วยให้คุณสามารถหากลยุทธ์ที่เหมาะสมในระยะยาวได้
ถ้าคุณเป็นทีมเจ้าของอาคาร หรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ การก่อสร้าง การใช้งานอาคาร ตลอดจนเป็นที่ปรึกษาด้านคาร์บอนหรืออาคารเขียว คอร์สนี้จะทำให้เห็นว่าอาคารพลังงานต่ำจะทำให้เกิดประโยชน์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนต่ำ พลังงานน้อย ไม่อยากให้พลาดคอร์สนี้ครับ